สวัสดีครับ ผม Admin ช่องดนตรีกล่อมโลกนะครับทั้งในช่องของ Facebook และก็ YouTube นะครับ วันนี้วันสงกรานต์กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ ก็จะมาดูบรรยากาศ ที่เป็นเส้นเส้นทางถือว่าเป็นเส้นทางในช่วงของ วีรบุรุษนาแกนะครับ ช่วงนั้นเส้นทางนี้ก็จะเป็นทหาร
ที่แสนสะเทือนใจสาวเป็นแบบนี้
ลาดตระเวนเป็นทางเกวียนนะครับ
แต่คราว
ลาดตระเวนผ่านหลังบ้านผมที่เห็นซ้ายมือก็จะเป็นหลังบ้าน
เด้ออายภูมิใจอมยิ้มบ่แม่นพิมพ์นิยมตามสมัยบ่ตู
ตอนนี้ก็แวะมาเยี่ยมคุณพ่อ นะครับ ยังคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติ
บาดใจแต่บ่เคยเฮ็ดไผ อกหัก
พ่อท่านก็ปลูกผลไม้ปลูกกล้วยนะครับ
ถึงหน้าตาน้องติดลบแต่นอนซบแล้วจะติดใจอยู่อย่าวนไปบ่มีให้ย้อนว่าตีคัก
ถ้าตรงไปตรงนี้เส้นทางตรงนี้จะไป จุดเขตของอำเภอปะปากนะครับอีกประมาณสองกิโล ก็จะถึง วัดพระธาตุ
มองด้านข้างเสมอตรงผมคือสาวมั่นใจ
วัดโคสมังคลาราม ตำบลโคกสว่าง
ในรักบ่ต้องย่าน
อำเภอปะปากจังหวัดนครพนม
รักสาวแบนแบน
ซึ่งมีพระมหาธาตุเจดีย์
บันบาน
โคสปัญโยศรีพนม
ใครเขาปีนี้บ่ทันได้หลายเพิ่มเติม
ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันต์
move on ไปเสริมสวยยังอยู่เมืองปูซานแต่เอาแบบหน่อยกลมโตลูกหวานๆแก้มจิ้มลิ้มเบิ่งนานๆเอาแบบน้องดาราหน้าอกหน้าใจจักไผสิกล้าเปรียบเทียบเลยเลียบเลียบยืมลูกแตงโมคุณป้าสี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่สามสิบสี่เบิ่งน้องกลับมาอ้ายสิอาปากค้างขอเบอร์โทรเฟซไลน์
ไว้นะครับจะเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม ซึ่งปัจจุบันก็ทยอยเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้าง นะครับ และอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ที่เดินลงมาก็เป็นอยากให้เห็น บรรยากาศ ที่เป็นเล้าข้าวนะครับ
สวยมีดหมอพอไปวัดไปว่าตามสมัยนิยมหากอายได้ชมอย่าลืมเด้อความจริง
ในสมัยโบราณยังคงอยู่นะครับ สามสิบกว่าปีมาแล้ว นะครับ จะพาเดินลงไปดูทุ่งนา
ใจให้ฮีมีรักกับสาวที่ยิ่งใหญ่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 
นะครับบรรยากาศ ตอน ปีนี้นะคุณพ่อได้
สมกับน้องบินไปเกาหลีเบิดเงินเป็นแสน
ได้ปรับปรุงที่นาที่เป็น ที่สูง บ้านเราก็เรียกนาโนน นาโนนคือนาที่อยู่ที่สูงแล้วก็เอาดินมาถมที่นะครับ เป็นดินลูกรังจริงๆนะครับ ไม่มีดินเหนียว นะ ให้ชมสวนก่อน เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ มีเตาถ่านนะครับที่เห็นต้นไม้ก็จะเป็นต้นมะกอก
ใครเขาปีนี้บ่ทันได้หลายเพิ่มเติม move on ไปเสริมสวยยังอยู่เมืองปูซานแต่เอาแบบหน่อยกลมโตลูกหวานหวานแก้มจิ้มลิ้มเบิ่งนานๆเอาแบบน้องดาราหน้าอกหน้าใจจักไผสิกล้าเปรียบเทียบเลยเลียบเลียบยืมลูกแตงโมคุณป้าสี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่สามสิบสี่เบิ่งน้องกลับมาอ้ายสิอาปากค้างขอเบอร์โทรเฟซไลน์
มะกอก ที่ใส่ส้มตำนะครับ มีจะมีรสเปรี้ยวก็ให้ดูเตาถ่านที่ที่ใช้เผาเพื่อใช้ในครัวเรือนนะครับเศษเก็บเศษไม้ต่างๆที่อยู่ในบ้าน ไม่ได้เน้นเชิงเศรษฐกิจ นะครับ เดินลงมาก็จะเห็น นะครับที่มีการปรับที่นา
สวยมีดหมอพอไปวัดไปว่าตามสมัยนิยมหากอายได้ชมอย่าลืมเด้อความ
ตรงนี้ครับ ถ้ามองไกลๆนะครับ ก็จะเห็นพระมหาธาตุเจดีย์
ใจให้ฮีมีรักกับสาวที่ยิ่งใหญ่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 
โคสปัญโยศรีพนม ไกลๆนะครับ
สมกับน้องบินไปเกาหลีเบิดเงินเป็นแสนอา
ประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็ อนาคตข้างหน้าก็จะทำร้านกาแฟ ครับ หรือโฮมสเตย์ เพื่อให้พี่น้อง ประชาชนที่มาเที่ยวนะครับ ได้ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เป็น บ้านบ้านบ้านนอกจริงๆนะครับ ผ่านเส้นทางสายวีรบุรุษนาแก นะครับในทุ่งนาที่ตรงไปตรงพระมหาธาตุเจดีย์ตรงนี้นะแต่ก่อนก็จะเป็นเส้นทางของทหาร เจ้าหน้าที่ทางทหารทหารพรานเจ้าหน้าที่อสนะครับเดินลาดตระเวนมาบ่อยมากนะครับในช่วงระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดถึง ยี่สิบเอ็ดนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมก่อนที่จะเข้าประถมศึกษานะครับ มาแล้วก็บางท่านนะครับก็เอาไม้มาทำหยอกนะครับหยอกผมแย่ตาว่าผมเป็นคนตาตี ยังจำได้อยู่นะครับ บางท่านนะครับก็ เนื่องจากสวนแตงแต่ก่อนคุณพ่อคุณแม่ปลูกแตงไทย ครับก็นิยมปลูกแตงไทยไว้อยู่ที่ริมถนนถนนเช่นที่ให้ดูตะกี้นะครับ ถ้าแตงไทยมันสุกทหารก็ขโมยกินก็แบ่งปันครับสมัยก่อนมันมากนะครับ
หนุ่มแบนคำที่แสนสะเทือนใจสาวเป็นแบบนี้
มันมันอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็พาเดินลงทุ่งนาเดินไปลงทุ่งนา
เอออายภูมิใจอมยิ้มบ่แม่นพิมพ์นิยมตามสมัย
นะครับ จากถนนลงมาก็ประมาณสองร้อย
บาดใจแต่บ่เคยเฮ็ดให้
เมตรกว่าๆก็จะเป็นห้วยซึ่งเป็นห้วยสาธารณประโยชน์
ถึงหน้าตาน้องติดลบ
ผ่านการขุดลอกนะครับลึกก็ประมาณสามเมตรครับ
แต่โน้ตซบแล้วใจ
น้ำตอนนี้วันนี้นะครับวันที่สิบห้า
ใจ อย่าวนไปบ่มีให้
น้ำยังอยู่นะครับน้ำยังไม่แห้ง
หาก คัก
เนื่องจาก
มองด้านข้างเสมอตรงคงคือสาวมั่นใจ
ชาวบ้านนะครับได้ถนอมไว้นะครับให้วัวให้ควาย
ในรักบ่ต้องย่านอกหักรักสาวแบนแบน
เอาไว้หา ปูหาปลาในหน้าแล้งนะครับ มีบางปีนะครับมีพี่น้องประชาชน
บานบาน
ใครเขาปีนี้บ่ทันได้หลายเพิ่มเติม
เห็นมาเช่าเพื่อปลูก
move on ไปเสริมสู้ยังอยู่เมืองปูซานแต่เอาแบบหน่อยกลมโตลูกหวานหวานๆแก้มจุ่มดิมเบิ่งนานๆเอาแบบน้องดาราหน้าอกหน้าใจจักไผสิกล้าเปรียบเทียบเลยเรียบเรียบยืมลูกแตงโมคุณป้าสี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่สามสิบสี่เบิ่งน้องกลับมาไอายสิอาปากข้างขอเบอร์โทรเฟซไลน์
ก็ดูดน้ำไปก็แห้งปีนี้ก็ไม่เห็น นะครับ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของนครพนมร้านกาแฟวิถีชาวบ้าน นะครับ ก็จะสร้างอยู่ตรงริมห้วย
สวยมีดหมอพอไปวัดไปว่าตามสมัยนิยมหากอายได้ชมอย่าลืมเด้อความจริง
โดยใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นนะครับสร้างเงินสร้างงาน สร้างงานให้กับพี่น้องประชาชน
ใจให้ฮีมีรักกับสาวที่ยิ่งใหญ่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 สมกับน้องบินไปเกาหลีเบิดเงินเป็นแสนอา
ด้วย นะครับ ดูครับให้เห็นบรรยากาศ วันนี้นำเสนอไม่มีสคริปต์นะครับเล่าเรื่อง คนบ้านๆให้ฟังนะครับเห็นมุมตรงนั้นก็ โอ้บรรยากาศสวยมากนะครับ ครับก็เจอกันกับญาตินะครับญาติลูกพี่ลูกน้องนะครับมาตกปลา
ใครเขาปีนี้บ่ทันได้หลายเพิ่มเติม move on ไปเสริมสู้ยังอยู่เมืองปูซานแต่เอาแบบหน่อยกลมโตลูกหวานหวานๆแก้มจุ่มดิมเบิ่งนานๆเอาแบบน้องดาราหน้าอกหน้าใจจักไผสิกล้าเปรียบเทียบเลยเรียบเรียบยืมลูกแตงโมคุณป้าสี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
คนอีสานเขาเรียกมาหว่านแห นะครับ ตอนนี้ก็ จะพาเดิน ข้ามฟากห้วยไปอีกนะครับ เป็นห้วยสาธารณะแต่ว่า ของคุณพ่อนะครับมีมีที่นาอยู่สองฟากห้วย ก็เลยทำ
สามสิบสี่เบิ่งน้องกลับมาไอายสิอาปากข้างขอเบอร์โทรเฟซไลน์
ถมเป็น คู นะครับเป็นสะพานข้ามไปเป็นคูข้าม
สวยมีดหมอพอไปวัดไปว่าตามสมัยนิยมหากอายได้ชมอย่าลืมเด้อความ
ห้วยไปนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับน้ำก็จะขึ้นเต็มฝั่ง
ใจให้ฮีมีรักกับสาวที่ยิ่งใหญ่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 
แล้วก็จะออกสองข้างนะครับ เป็นคลองเล็กๆออกสองข้าง
สมกับน้องบินไปเกาหลีเบิดเงิน
แล้วตรงตรง ตรงนี้ก็มีท่อด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้
อาย
ไม่ได้ทำเป็นคูแบบไม่มีท่อนะครับ เดินไป เดินไป ก็จะเห็นนาอีกฟากห้วยหนึ่งแต่สมัยก่อนที่จะขุดลอกนะครับตรงนี้ก็เป็นลำห้วยเล็กๆธรรมดา นะครับก็ยาวไปถึงเกือบถึงพระธาตุโค อ่าโคสปัญญาศรีประนมก็จะเป็นจุดถือว่าเป็นจุดปลายเป็นจุดปลายของลำห้วยนี้นะครับในแถวนี้นะอีกประมาณสองกิโลนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเลย นะครับ มาฟากนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของทุ่งนากว้างๆแล้วก็มองไปก็ยาวขึ้นไปอีกนะครับ